จะมาทำละครจะเรื่อง โมเดลออกไปข้างนอกเอาไปดูกันเลยจ้าเอาไปดูกันเลย Let's go เอาไปดูกันเลยจ้าเอาไปดูกันเลยวันนี้อากาศจังเลย ขอไปข้างนอกที เพื่อขอไปข้างนอกดีกว่า
ในบริเวณห้องดอกแก้วห้องดอกแก้วนั้นเป็นห้องเดียวกันกับที่
นี่ปห้องด้วยเนี่ย
ทีมงานของเราเปิดเผยว่าครั้งแรกเมื่อเข้าไปในห้องดอกแก้วถ้าจะทำพิธีให้ดีที่สุด
ไม่ไปโรงเรียนหรอคะไม่ไปหรอก
จำเป็นต้องถอดเสื้อผ้าออกจนหมดเพื่อจะใช้มีดทำพิธีได้ทั่วทุกส่วนของร่างกาย
ไปเอาข้างนอกดีกว่าไปข้างนอกดีกว่า
และขับไล่สิ่งไม่ดีออกไปให้หมด
มี ซื้อของด้
ซึ่งทีมงานของเราก็ปฏิเสธและขอถ่ายทำเท่าที่ทำได้
ว ยวิ จะเป็นรถจะไม่อยู่ยังไงต่อ
เพื่อป้องกัน
นี่จะเป็นดักเจเมาพี่
สิ่งที่ลุงเชื่อว่าเป็น สิ่งอันตรายที่ออกจากตัว
ดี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 
เข้า
ฮะ หยุดก่อนนะ
หลังพาทีมงานเข้าไปในห้องดอกแก้ว
ให้ใช้ก่อน โอเค
ลุงสนมเริ่มพิธีด้วยการนำผ้าขาวห่อศพมาคลุมร่างของทีมงานเรา
โอเค ไปซื้อป้อมมาเก็ตที่อยากซื้อว่า
พร้อมสวดคาถาที่เราเองก็ไม่รู้ว่าเป็นคาถาอะไร
จัง
แต่ดูคล้ายกับเป็นการประกอบพิธีบังสุกุล
โอ้ยมีซื้อของด้วยจ้าได้
เพื่อเป็นการแก้เคล็ด และป้องกันให้แขกที่เข้าร่วมพิธีก่อนทำพิธีอาบน้ำมนต์ลุงสนมได้บอกกับทีมงานว่าให้ทำการดื่มน้ำมนต์เข้าไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อขับไล่
จะมีซื้อของด้วย มีอะไรมั่งนะ จะมีซื้อของด้วยนะ
เชื่อว่ามีดที่ผ่านการลงอาคมทำจากตะปูเจ็ดป่าช้าเล่มนี้จะสามารถขับไล่คุณไสยมนต์ดำ
ไปซื้อของดีกว่า
และสิ่งไม่ดีต่างๆออกจากร่างกาย
มีอะไรกินมะมีอะไรกินด้วยนะ
เอาจริงๆความรู้สึกก็คือเจ็บเลยที่พรขูดหน้า
มีอะไรกินนะขอถอยอยากกินนะ
อันนั้นก็เป็นลามกอะ มันมองไม่เห็น
โอเค
ตอนอยู่ข้างในแล้วพยายามจะไม่มอง
กินมาม่าเดีย
เพราะว่าแบบกลัวด้วยอะไรด้วย
ลังโคกด้วย
ตอนขูดหน้ามันใกล้ตามาก
จะเป็นสมุดไอติม
ก็ขูด เลยไล่ไปหมดเหมือนเขาไม่เอาด้านคมทำ
ใจจังนี่กว่า
หายใจ
พี่จะใส่จังหน่อย
ไม่
เอาได้เลยจ้า
จะคิดว่า
โอเคได้เลย เดี๋ยวไปกันเถอะ
อยู่อย่างนี้เลยลุง
โอเคได้โอ้ยจักรยาน
มันคล้ายๆเวลานี่เหมือนกันนะ
ขอบคือไปขึ้นบนด้วยแต่ไม่ต้อง ไปลงข้างล่างก็ได้ ข้างล่างเนี่ย
ลุงเอาวิชาอาบน้ำมนต์
ดีละจะไปโรงเรียนปิดพิเศษด้วยอ่ะ ไม่หาครูด้วยนะ ออกไปข้างนอกแล้วอยากไป ฮะ มีสมุดด้วยไม่ลืมแล้ว
นอกก่อน
มันนอกก่อนทำมัน3 เที่ยว
โอเคไปซื้อหมวก
แล้วถึงจะดูว่าอาการเป็นไง พอมันไม่ไหวก็เข้าใน
กรรมหนักที่สุดของคนที่เคยมาทำกับลุงเนี่ยเขาทำอะไรมา
พวกนี้พวกแท้งเขาโดนของอ่ะ
นี่
การอาบน้ำมนต์จะต้องทำหลายรอบ
จะเป็นสมุด
ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นจะมีเวรกรรมมีสิ่งไม่ดีติดตัวอยู่มากน้อยแค่ไหน
จะเป็นสมุด
ในส่วนของทีมงาน
โชว์
ลุงสนองบอกว่าจะขอ
หนึ่งสมุด
3 รอบจึงจะเสร็จสิ้นพิธี
โรงเรียนศิลาจะปิดแล้วเนี่ย ไปหา
เมายังไงเดินเลย
ต้องไปหาเจ้าบ
คนเดินบนดินนี่ก็เดินบนีทราย เดินบนดินน่ะมันเป็นไงอาการเป็นไงเบาหนัก
ไปข้อว่าดีกว่าฮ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 ่า
เดินถลัดถลัดมือเจ๊ ตีนเดินถลัดถลัดเข้า มางี้มันเป็นไง
ร่างกายมันก็ไม่ได้แบบ
หัว ไม่ออกข้างนอกแล้วแม่หาแม่ดีกว่า
เจ็บไม่ได้ปวดไม่ได้ร้อนไม่ได้ หนาวไม่
เครียดไหมหัวหงอกเครียดไหม
ไม่เครียดเลย
ไปในรถจะถึงเขาเปล่าหลับตา
เนี่ยนะรอบ3แล้ว
เป็นไงความรู้สึกแตกต่างจากรอบแรกไหม
มันก็กลัวน้อยลงเพราะเหมือนมันรู้มันก็ยังเจ็บยังแสบ
จะเป็น
อยู่เหมือนเดิมโดยเฉพาะตรงหน้า
ไม่หาแม่ค่ะเออ แม่ไปซื้อของมาแล้วค่ะอ๋อโอเคได้เลยจ้ะ
คือน้ำมนต์น่ะสร้างชีวิตใหม่เกิดเป็นคนใหม่
ซื้อของอะไรซื้อรองของเอาให้หน่อย
ใหม่ทั้งหมด จากวันนี้ไปจะมีตลอดแล้วน้ำมนต์ผมว่า
สมุดอะ ฮะสมุดเหรอคะ
ทำยกตัวเที่ยวเดียวหายตลอดชีวิต
ใช่ไหมใช่
เอาคุณแม่ว่าของคนคนยังไม่อาบคนยังอาบแล้วเมื่อตายออกลูกก็อาบ
โอเคของบอยลูก
เขาดี
อันนี้ของเด็ก เป็นชุดได้แล้วลูก
ทำตรงเนี้ยมา
มีอะไรมั่งนะ
4 ปีแล้วเนี่ยซ้อมตลอด24 ชั่วโมงเพราะไม่รู้เลยว่าจะมี
พรุ่งนี้เจอกันใหม่บ๊ายบาย
เหนื่อยไหม